โอ้ย ติว
ตายดีเนาะ
ตายปะ โอ้ มันจุกขี้ไก่เดือน <laughs> มันจุกขี้ไก่เดือนตายเลย โอ้ ตัวบักงามเลย เฮีย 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 ปลาอะไรไม่รู้ งูแน่ๆ เดี๋ยว เดี๋ยว อู้ นี่อีกหลังหนึ่งครับ โอ้โห มานขนาดเลย โอ้ หมูปูซูเลยครับ
ว่าเสียงอะไร
ป๊าดโถ
ไป
โอ้โห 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 มาครับผม บาดนี้มาเปลี่ยนเหยื่อครับ จากเหยื่อไส้เดือนเป็นเขียดครับผม นะครับ เป็นเขียดอีโม ก็เพราะว่า เฮ้ย
ว่าแล้วมันต้องถือของกูบ่ตัวให้
ติดแล้ววะ
มันรอเรียกกูจะโดนแล้วนี่ ว่าตัวให้ตัวนี้
โอ้ย ตัวปลาไหม
บอกแล้วมันต้องถือของกูจนได้
<laughs> ตัวปลา โอ้โห
เริ่มตัว
เต็มปาก อาเนี้ย <laughs> มก มก มกรุ่นนี้
โอ้โห
นี่แหละปัญหาเลยใส่เหยื่อเขียด บ่ได้ใส่ถุงเนาะ เขียดใส่ของวะนี่ โอ้ ขั้นแรกก็แหกมันแล้วครับ ใส่ตะฟังบัดนี้งูแล้วสิลากกินเขียดนี่
ลากเขียด พวกมันเขียด
ติดไหม ปูใช่ไหม ปูแน่ๆ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับผม หมานเป็นจั่งใด ใส่เขียดครับ ยามมื้อแลงเราก็อ่อยๆเอาซะก่อนครับ ใส่ไส้เดือนพอได้ปลาเข็งไปป่นครับผม ยามมื้อเช้าเราก็ใส่เหยื่อเขียดครับ บัดห่าได้งูไปต้มครับผม <laughs>
มาเยอะ ต้องใส่เบ็ดมือ
เรือๆมา เขียดนี่ เรือคันเบ็ดพุ่นแหละ ใส่เฮี้ยงกันเลย ได้ไหม เรียบร้อย ตัวการ นานว่าแล้วว่า ต่อยอด ปน <laughs> ต่อยอดปน <laughs> ไปแล้ว
ผมบอกได้วะ
กออยู่ขอบเนาะ ง่าของมันนั่นน่ะ
ผมเด็กมาขาด
มันเต้นไปเต้นมาก็สอดปองเลยเนาะ
แม่ออกก่อนเนาะ ส่วนเราไปเบิ่งปลา
เบิ่ง โอ้ ที่ว่าใส่กุ้งนะ เบิ่งสิเจ้าใด ปลาทู ใกล้ๆนี่ นี่ครับเสียบ ปั๊บ ตัวเขียดนี่น้อยๆพอดีคำหนึ่ง
หัวเขาเลยใช่ไหม
ฮะ พ่อได้เกี่ยวกับเขาเนาะ พูดแล้ว โอ้มึงดูติดบ่ดิ โอ้ยติว
ตายดีเนาะ
ไม่ตายปะโอ้ มันจุกขี้กระเดียน <laughs> มันจุกขี้กระเดียนตายเลย โอ้ตัวบักงามนึง
คือว่าเดี๋ยวตัวมันมาร่วมกับเขียดบ่
เชียง เฮ้ยจุกว่าไปดอก
ยากกูอี เฮ็ดคิว
เขียดใหญ่เด็ดตัวใหญ่เนาะ
นี่
หมูปะ
อืม
เอา
ไม่รู้นี่อยู่
โอเค ใส่กับใส่หมองทางลบเลย
เรื่องมา
ไปปลาหมองทางลบนี่แหละติ เปลี่ยนเงียครับผม ตอนแรกใส่ไส้เดือนครับ นะ กินดีอยู่ขี้ข้านยาม บ่ข้านยามนะครับข้านเสียบเงีย มื้ออื่นเช้านี่หมูกุซูกิซี่เด้นี่
อืม
บ่งูกับปลาแล้วครับ เอาไกลไกล พี่ฟัง
มัน
ขี้เดียวนี้ยังคือเก่าไม่ปลายังวะ ปลาก็หมุนออกอยู่มันก็กิน
ไปดูสิ
เอาไปแล้วตัวไงนึง
ไปที่เขา
ปั๊บ บ่ได้หมุนเข้าหามันพี่
ไปกิน
ชั่วที่ไต่ได้ แสดงว่าเสียงมันสวบเมื่อกี้มันสวบอยู่ บ่ได้สวบอยู่เบ็ด ตัวกูอยู่ปะ
เก่ง งานแบบนี้
งูแล้วใส่ <laughs> ข้างกันแย่งจน
มันก็ซ้ำข้าง
ข้างรูนมันเป็นข้างเฟียพุ่นเนาะ เดี๋ยวติดอยู่นี่ เฮ้ยยาเฮ้ยยา เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยาปลาอะไรไม่รู้งูแน่ๆจ้ะ
ตกปลาหน่อย
โอ้ย
โอ้
ดินดับๆเนี่ย
ลำเอ้ย
โอ้ยหา โอ้ยมันตัวใหญ่เกินนี่ เพื่อนปลาคอเพื่อนปลาลูกคอก
จะเกือบเริ่มตา
โอ้ เขาเบื่อนออกปลาคอรุ่น
กดตัว
เขาเรียกปลาลูกคอก ไม่ใช่ปลาคอ ดินน้ำตามวันปลาคอใหญ่เลย เออ พูด โอ้กิ่งฟ้ายบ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 อยู่ เห็นแล้วครับเดี๋ยว คือบดินละ
โอเค
เบิดแห้งหรือหลุด บดินแล้วเดี๋ยวบัด เดี๋ยวอู้ นี่อีกลังหนึ่งครับ โอ้โหมานขนาดเลย
เสียงหลังอยู่
โอ้หมูปูซูเลยครับ
ว่าเสียงหลังอยู่
ป๊าดดู ไป โอ้โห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 ปลาโถ ปลาคอใหญ่ครับผม เป็นไดครับบาดนี้
กินไส้เดือนครับผม
กินขี้กระเดียน
อ๋อจริง
มาครับผมเมื่อกี้ขออภัยครับกล้อง แบตเบิดครับเบิ่งตัวปลาคอกันด้วยบัด <laughs> ได้เลื่อนขึ้นไปเอา โทรศัพท์ครับผมนี่ครับ โอ้โหปลาคอครับคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ได้แล้วครับกินไส้เดือนครับผม
ครึ่งโล
ได้เลื่อนขึ้นไปเอาโทรศัพท์ โอ้ นะครับ เพื่อว่าให้เป็นการขาดตอนครับผม <laughs> โอ้ เงาเงาเงา ได้ตื่มอีกว่าบางหนึ่งนี่ นะ เฮ้ย เมื่อยเมื่อย โอ้ กล้องตัวนี้ต้องถอยไกลแน่หน่อยครับ
เลียเบ็ดนะ
ฮะ
เลียเบ็ด
เลียเบ็ดเลยบ่ กล้องอาจสิสั่นแหน่จักหน่อยครับผม เพราะว่าเปลี่ยนจากโกโปรนะครับ มาเป็นกล้องโทรศัพท์ครับผม ลังได้ละ เมียน หุ่น หูสู้อยู่ สู้อยู่ หุ่น นี่ดิ ติดแล้วครับ โอ้โห เฮ้ย เมื่อย เมื่อยแล่นกับพ้องกัน ขาดตอนนี้เลย <laughs> กำลังเอาปลาขึ้นครับ กล้องตัดตับมาหนึ่ง โอ้ย เฮ้ย เมื่อย นี่ครับ ได้อีกลังหนึ่งแล้วครับผม เสร็จละ เดี๋ยว เสร็จละ ปลายเบ็ด เนี่ย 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 โยบยาบ โยบยาบ ปลายังล่ะ โอ้ <laughs> โอ้ย ตัวปลา จับหัวบ่เห็นหางเลยรุ่นนี้ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม หมกหม้อ ซุ่มนี่
ต้มรวมกันโลด
ต้มรวมกันโลดเนาะ บ่ต้องคั่วมา
เอาอีกเดียวเห็นรังอีกคนนึง เดียวเห็นรังอีกคนนึง
ปลาตัวเลียนจนหอบขึ้นเลยวะ ขาดตอนนี้เลยครับ ยามรอบสองตอนนี้ได้ไปปลาค่ออยู่สามตัวครับผม กับปลาเข็ง กับปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาลูกคอก ปลาลูกคอกสองตัว ปลาค่อตัวหนึ่งครับผม สวบอยู่ซาหรือว่าสวบอยู่ไส ทางหลัง เจียวตะงูแล้วแถวนี้ บ่น่าลุ้นวะ อาจสิสั่นแหน่จักหน่อยนะครับผม เพราะว่าถ่ายกลางคืนเฟรมเรทมันลด ตอดปะ ยุบยับยุบยับปะ
มันจะซื้อวะ
โอ้ คือหมานแท้
แต่ว่าไม่ปวด
บ่เป็นงูซ้ำบ่ ถามหามันหน้าติ บ่าวบอลบ่ลงไม้เป็นเงียบๆอย่างเดิม มันเมาครับ โอ้โหหลังนั้นไหมครับ
มันบ่ได้ปลานะ
ไปซีดเวทก็บ่ได้ปลาติมื้อนี้ มันได้ผู้เดียวบ่สองตัวนะ
ได้ปลาฟันเอาปลาเนาะ ปลาบูดบ่อยากฟันเอา
ปลายังตั้งหลายติ จังถ่าไปวันธรรมดาก็ได้ เอาติดแล้วครับผมหลังนี้ คือได้ลุยน้ำแท้ครับ
แข็งเลย โอ้จริงหน่อย
โอ้ ไปยัง
จริงหน่อย
เบิดแล้วบ่ ปลายังนะ โอ้ยปลาเข็ง สิเสียบใส่
เป็นหมอเอาไปเก็บปลาครับผมว่า
เออ ไม่เห็นห้อยนี่
ห้อยฟัง
ไป
เก็บขึ้นสอง
เก็บขึ้นสองครับผม มันเลิกขวดครับคานลุยน้ำมื้ออื่นเช้าบัดมากูนะ มันเป็นหยังดอก
เงินพุทธ
ไปเดี๋ยวย้อนขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงครับว่าสิได้กันบ่ เบิดแล้วครับตอนนี้ ถ้าเบิ่งแล้วรุ่นว่ายามกับคืนสิได้บ่หั่นล่ะ มาตีหามันมืดเลยมันถ่ายคลิปบ่ได้ จะ6 โมงออกมาพอดีแต่6 โมงก็ยังมืดอยู่เด้
กาบายพ่อพระบิณฑบาตครับพ่อ
เมื่อนั้นออกมาพระบิณฑบาตแล้วเด้ สวนกันกับพระพอดีเลย
โอ้โหเฝ้าออกมามือ แค่พ่อพระบิณฑบาตหลักยังบ่มา
<laughs> ติดปะ
ติดครับ
ติดครับปลาอะไรครับ
ครับน่าจะเป็นปลาเข็งนะครับ มดแดงทรายนะครับ
โอ้หมดหนึ่งทรายครับถอยครับ โอ้เสียงดินไหม โอ้ตัวปลาใส่ยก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 บ้างเนาะ <laughs>
นี่แหละฮะ
เออ เอา
ที่แรกครับที่แรก
ปลาปีแรกครับปีหน้าที่ใหญ่กว่านี้ครับแต่ว่าปีนี้ลงของไว้ก่อนครับผม เปลี่ยนเป็นเหงื่อเขียดทั้งหมดแล้วครับ ก็เหลือไว้สองหลัง เดี๋ยวไปเสียบทางพุ่นครับผม ว่ามันเบิดแล้วยังบ่เบิด ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มายามรอบสองครับผม ก็ยังหมานคือเก่าอยู่ครับ ได้ปลาค่อตัวหนึ่งครับ กับซ้ำปลาลูกคอกนี่อีกสองตัวกับปลาเข็ง ปลาเข็งนี่สามแม่บ่
ขอฟังเมื่อกูได้แล้วไง
โอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับผม มากู้เบ็ด ก็สิพยายามมา กะว่าให้ตะเว็นมันขึ้น เดี๋ยวสิได้ถ่ายได้ง่ายๆครับผม เพราะว่าถ้าตะเว็นบ่ขึ้นก็ถ่ายยาก ก็ส่ำกลางคืนคือเก่าล่ะครับ ถ้าออกมาตี 5 ก็นัดกันกับบ่าวบาทว่า 6 โมง แต่ว่าถ้าปกติถ้ากู้สวยหลายมันก็หลุดครับ ปลา คือจั่งมันเห็นแสงแล้วมันก็ดิ้นแฮง พยายามหาทางออก ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็พามายามรอบสอง ก็มันๆอยู่ครับ พอได้เปิดของเบิ่งได้ปะ ไม่เขียดสิออกสักที เปิดเห็น มือบ่ว่าง ถือกล้อง จักสิถือมานำลงมานำเฮ็ดหยังอยู่
ครับ
นี่ครับผม ปลาค่ำคืนนี้ครับ โคตรหลองๆเลย ปลาเข็ง ปลาค่อครับผม กะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ กะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับว่าสิหมานบ่หมานครับ กล้องกับแบตเบิดครับผม
จับยังอยู่นี่
ไม่ยังไง ห้วย ตัวการเลยเห็นปะ ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ